โอเคเลย
ดีมาก
ปิดกองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ทำได้ยอดมากๆเลยนะตอนนี้พักก่อนนะ
ขอบใจนะ
มาโคโตะมีอะไรหรือเปล่า
ก็เหมือนทุกทีละ ไม่มีอะไรหรอก ต้องร้องเพลงอีกแค่ไหนถึงจะส่งไปถึงคนคนนั้น ต้องทำยังไง
นี่มาโคโตะตอนนี้นะมีงานหนึ่งนะเสนอเข้ามา
ฮะ
เป็นงานที่ให้มาโคโตะไปลองทำอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งนะ ลองรับงานอื่นที่ไม่ใช่ร้องเพลงบ้างดูดีไหม
เอาสิ แต่ว่าฉันมีเงื่อนไขหนึ่งข้อ
เงื่อนไข
อย่าลืมใส่หูฟังด้วยนะ
ตกใจหมดเลยมาโคปี้มาที่บ้านฉันเหรอ
นี่แล้วมาถ่ายที่นี่
ดูที่อะไร
นั่นน่ะสิ
เออมีอะไรอ่ะ รายการทีวีจะมาถ่าย
โอ้ยสุดยอด
ใช่แล้วล่ะรายการร้านนี้ต้องลองเขานึกสนใจร้านเราก็เลยมาถ่ายทำด่วนในนามเจ้าของร้านหางหมูรุ่นที่สองต้องแสดงฝีมือให้เต็มที่แล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงอาหารฝีมือคุณพ่ออร่อยที่สุดอยู่แล้ว
แต่ฉันยังไม่ยอมรับหรอกนะ
เอ๋
น่าน่านะคะคุณพ่อจะมีไอดอลมาร้านเราด้วยน่ะมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มเถอะนะคะ
ไอดอลเหรอ
ใครจะมาเหรอคะ
เอ๊ะนั่นสิรู้สึกจะชื่อ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
มาโคปี้เฮ้ยดีใจจังเลยมาโคปี้มาที่บ้านฉันด้วย
ฉันแค่มาทำงานน่ะ นี่บ้านเธอหรอกเหรอ
ค่ะฉันชื่อไอดะมานะนะเรียกมานะเฉยๆก็ได้
ฉันชื่อฮิชิคาวะริกะ
เอาล่ะเขาไปซ้อมใหญ่แบบเดียวกับที่ถ่ายจริงพรุ่งนี้เลยนะครับ
ครับครับ
ขอรบกวนด้วยนะคะ
สู้ๆค่ะคุณพ่อ
เอ๊เริ่มกันที่เมนูแนะนำของร้านนะข้าวห่อไข่สูตรพิเศษครับอย่างแรกก็ต้องเตรียมวัตถุดิบ
หอมใหญ่กับแครอทให้หั่นซอย ส่วนเห็ดกับเบคอนให้สไลด์บาง
ถ้าอย่างนั้นรบกวนล้างแครอทให้หน่อยนะ
ๆค่ะ
โอ้ย ไม่ต้องใส่น้ำยาล้างจานสิครับ
เอ๊ะ
โอ้ยขอโทษด้วยค่ะมาโคโตะไม่เคยทำอาหารมาก่อนค่ะ
ถ้าไม่เคยทำมาก่อนก็ช่วยไม่ได้อะเนาะ
งั้นเปลี่ยนมา